สิบ กฎทำลายความเชื่อผิดๆเหล่านี้ที่ถ่วงชีวิตคุณอยู่ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดชีวิตอย่างถาวร ความเชื่อเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนภาพของเราให้กับโลกภายนอกและบางครั้งก็สะท้อนกลับมาหาตัวเราเองด้วยความเชื่อบางอย่างอาจเป็นพลังที่ขับเคลื่อนชีวิต ให้ก้าวไปข้างหน้าแต่บางครั้งความเชื่อเหล่านั้น ก็อาจกลายเป็นโซ่ตรวนที่รั้งเราไว้ไม่ให้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง สิบ กฎทำลายความเชื่อผิดๆที่ถ่วงชีวิตคุณอยู่ เพื่อช่วยให้คุณปลดปล่อยตัวเองจากความคิดที่คอยกักขังศักยภาพของคุณ และก้าวไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ใหม่ๆ กฎข้อที่หนึ่งอย่าเชื่อว่าคุณไม่ดีพอ ความเชื่อที่ว่าตัวเองไม่ดีพอเป็นหนึ่งในความเชื่อที่ทำลายชีวิตคนมากที่สุด มันทำให้เราหยุดนิ่งไม่กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่จะฝันใหญ่ๆ เพราะเราคิดว่าเราไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะไปถึงจุดนั้น วิธีทำลายความเชื่อนี้ เริ่มต้นด้วยการยอมรับว่าความไม่สมบูรณ์ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และทุกคนต่างก็มีจุดอ่อนของตัวเองแทนที่จะโฟกัส ที่สิ่งที่คุณทำไม่ได้ให้มองไปที่สิ่งที่คุณทำได้ดีและพัฒนามันต่อไปค่อยๆ สร้างความมั่นใจด้วยการลงมือทำสิ่งเล็กๆ ที่ท้าทายตัวเองทุกวัน การขยายเนื้อหา ความเชื่อที่ว่าตัวเองไม่ดีพออาจเกิดจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือจากประสบการณ์ในอดีต ที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถเพียงพอแต่อย่าลืมว่าทุกคนต่างก็มีจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองการที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีศักยภาพแต่เพียงแค่คุณยังไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเท่านั้น ลองเริ่มต้นด้วยการเขียนรายการสิ่งที่คุณทำได้ดีออกมาไม่ว่าจะเป็นทักษะเล็กๆน้อยๆหรือความสามารถเฉพาะตัวที่คุณมีการเห็นคุณค่าของตัวเองจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นและเมื่อคุณมีความมั่นใจคุณก็จะกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆและก้าวไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น กฎข้อที่สองอย่าเชื่อว่าคุณต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ความเชื่อที่ว่าทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบมักทำให้เราติดอยู่ในวงจรของความกลัวและความเครียดเรากลัวที่จะทำผิดพลาดจนบางครั้งเราก็ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรเลย วิธีทำลายความเชื่อนี้เปลี่ยนความคิดจากต้องสมบูรณ์แบบเป็นทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโตจำไว้ว่าความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบแต่เป็นบทเรียนที่ช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้น ความเชื่อที่ว่าทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบมักเกิดจากความกดดันที่เรามีต่อตัวเองหรือจากสังคม ที่คาดหวังให้เราทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแต่ในความเป็นจริงไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบได้ตลอดเวลาการที่เราพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบอาจทำให้เราหมดพลังงานและความสุขในการทำสิ่งต่างๆลองฝึกฝนการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบในชีวิตประจำวันเริ่มต้นด้วยการทำสิ่งเล็กๆที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบเช่นการเขียนบันทึกประจำวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องไวยากรณ์หรือการทำอาหารโดยไม่ต้องกังวลว่ามันจะออกมาไม่สวยการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบจะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขมากขึ้น กฎข้อที่สาม อย่าเชื่อว่าคุณต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลา บางครั้งเรามักคิดว่าเราต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความรัก หรือแม้แต่การตัดสินใจในชีวิตประจำวันความเชื่อนี้ทำให้เรารู้สึกอ่อนแอและไม่มั่นใจในตัวเอง วิธีทำลายความเชื่อนี้ ฝึกฝนการพึ่งพาตัวเองเริ่มต้นด้วยการตัดสินใจเล็กๆ ด้วยตัวเองก่อนค่อยๆ สร้างความมั่นใจในความสามารถของตัวเองจำไว้ว่าคุณมีศักยภาพมากพอที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง การขยายเนื้อหาการพึ่งพาตัวเองไม่ได้หมายความว่าคุณต้องตัดขาด จากคนอื่นแต่หมายถึงการที่คุณมีความมั่นใจในความสามารถของตัวเองที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆ ได้การพึ่งพาตัวเองจะช่วยให้คุณรู้สึกมีอำนาจในการควบคุมชีวิตของตัวเองมากขึ้น ลองเริ่มต้นด้วยการตัดสินใจเล็กๆ ด้วยตัวเองเช่น การเลือกเมนูอาหารที่คุณอยากกิน หรือการวางแผนการเดินทางด้วยตัวเองค่อยๆ สร้างความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง และเมื่อคุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้น คุณก็จะสามารถจัดการกับปัญหาที่ใหญ่ขึ้นได้ด้วยตัวเอง กฎข้อที่สี่ อย่าเชื่อว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หลายคนเชื่อว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้ไปตลอดชีวิต ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง หรือพัฒนาตัวเองได้ความเชื่อนี้ทำให้เราติดอยู่ในกรอบเดิมๆ และไม่กล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน วิธีทำลายความเชื่อนี้ เริ่มต้นด้วยการยอมรับว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้เสมอไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ หรือผ่านอะไรมาแค่ไหนคุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายเล็กๆ และค่อยๆทำตามมันทีละขั้น การขยายเนื้อหา ความเชื่อที่ว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มักเกิดจากความกลัวที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน หรือจากประสบการณ์ในอดีตที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่ในความเป็นจริงความเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้เสมอ ลองเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายเล็กๆที่คุณสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันเช่นการอ่านหนังสือวันละสิบนาทีหรือการออกกำลังกายสัปดาห์ละสองครั้งการทำตามเป้าหมายเล็กๆเหล่านี้จะช่วยให้คุณเห็นว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้และเมื่อคุณเห็นผลลัพธ์คุณก็จะมีความมั่นใจที่จะตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น กฎข้อที่ห้าอย่าเชื่อว่าความล้มเหลวคือจุดจบ ความล้มเหลวมักถูกมองว่าเป็นจุดจบของทุกสิ่ง ทำให้หลายคนกลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ หรือเสี่ยงทำอะไรที่แตกต่างจากเดิม วิธีทำลายความเชื่อนี้ เปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความล้มเหลวจำไว้ว่าความล้มเหลว ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นส่วนหนึ่ง ของกระบวนการเรียนรู้ทุกครั้งที่คุณล้มเหลวคุณได้บทเรียนที่มีค่าที่จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้ดีขึ้น การขยายเนื้อหา ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จ โดยไม่เคยล้มเหลว มาก่อนการที่คุณล้มเหลว ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีศักยภาพแต่เพียงแค่คุณยังไม่พบวิธีที่ถูกต้องเท่านั้น ลองมองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ หลังจากที่คุณล้มเหลวลองถามตัวเองว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวครั้งนี้ และคุณจะทำอะไรต่างไปจากเดิมในครั้งต่อไปการเรียนรู้จากความล้มเหลวจะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้ดีขึ้น กฎข้อที่ หก อย่าเชื่อว่าคุณต้องทำตามความคาดหวังของคนอื่น หลายครั้งที่เราตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพียง เพราะต้องการให้คนอื่นพอใจ หรือเพราะกลัวว่าคนอื่น จะมองเราในแง่ลบความเชื่อนี้ทำให้เราห่างไกลจากสิ่งที่เราต้องการจริงๆ วิธีทำลายความเชื่อนี้ ฝึกฝนการฟังเสียงภายในของตัวเองเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างสิ่งที่คุณต้องการจริงๆกับสิ่งที่คนอื่นคาดหวังจากคุณจำไว้ว่าชีวิตนี้เป็นของคุณคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินของตัวเอง การขยายเนื้อหาการทำตามความคาดหวังของคนอื่น อาจทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่ยอมรับแต่ในที่สุดแล้วมันอาจทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุขกับชีวิตที่คุณเป็นอยู่ ลองฝึกฝนการฟังเสียงภายในของตัวเองเริ่มต้นด้วยการถามตัวเองว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี้เป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเป็นเพียงสิ่งที่คนอื่น คาดหวังจากคุณการฟังเสียงภายในของตัวเองจะช่วยให้คุณพบกับความสุขที่แท้จริง กฎข้อที่ เจ็ด อย่าเชื่อว่าคุณต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจ ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความรักหรือรูปลักษณ์ภายนอกการเปรียบเทียบมัก ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรบางอย่าง วิธีทำลายความเชื่อนี้หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และเริ่มต้นโฟกัส ที่การพัฒนาตัวเองจำไว้ว่าทุกคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น การขยายเนื้อหาการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมักทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ แต่ในความเป็นจริงทุกคนต่างก็มีข้อดีและข้อเสียของตัวเอง ลองฝึกฝนการโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองแทนที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นลองเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองในอดีตดูว่าคุณได้พัฒนาตัวเองไปมากแค่ไหนการโฟกัส ที่การพัฒนาตัวเองจะช่วยให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น กฎข้อที่ แปด อย่าเชื่อว่าคุณต้องทำทุกอย่างให้คนอื่นพอใจ ความเชื่อที่ว่าคุณต้องทำให้ทุกคนพอใจมักทำให้เราต้องเสียสละความสุขของตัวเองเพื่อคนอื่น จนบางครั้งเราก็ลืมไปว่า เราก็มีความต้องการของตัวเองเช่นกัน วิธีทำลายความเชื่อนี้เรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่เมื่อจำเป็นจำไว้ว่าคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้และนั่นก็ไม่ใช่หน้าที่ของคุณเริ่มต้นด้วยการให้ความสำคัญกับความต้องการของตัวเองก่อน การขยายเนื้อหาการพยายามทำให้ทุกคนพอใจ อาจทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่ยอมรับแต่ในที่สุดแล้วมันอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าและไม่มีความสุข ลองฝึกฝนการพูดคำว่า ไม่ เมื่อจำเป็นเริ่มต้นด้วยการปฏิเสธสิ่งเล็กๆที่คุณไม่ต้องการทำการพูดคำว่า ไม่ จะช่วยให้คุณรู้สึกมีอำนาจในการควบคุมชีวิตของตัวเองมากขึ้น กฎข้อที่ เก้า อย่าเชื่อว่าคุณต้องมีทุกอย่างพร้อมก่อนเริ่มต้น หลายคนมักคิดว่าต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อน จึงจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างแต่ในความเป็นจริงไม่มีอะไรที่พร้อมสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก วิธีทำลายความเชื่อนี้ เริ่มต้นทำทันทีแม้ว่าคุณจะยังไม่พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามจำไว้ว่าการลงมือทำคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดคุณสามารถปรับปรุง และพัฒนาต่อไปได้ในระหว่างทาง การรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนเริ่มต้นอาจทำให้คุณเสียโอกาสที่ดีไป ลองเริ่มต้นทำทันทีแม้ว่าคุณจะยังไม่พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามการลงมือทำจะช่วยให้คุณได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองในระหว่างทาง กฎข้อที่ สิบ อย่าเชื่อว่าคุณไม่มีทางเลือก ความเชื่อที่ว่าคุณไม่มีทางเลือกมักทำให้เรารู้สึกว่าติดอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก โดยไม่มีทางออกแต่ในความเป็นจริงเรามีทางเลือกเสมอแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ง่ายที่สุดก็ตาม วิธีทำลายความเชื่อนี้ ฝึกฝนการมองหาทางเลือกในทุกสถานการณ์จำไว้ว่าคุณมีอำนาจ ในการเลือกเสมอแม้ว่าทางเลือกนั้น อาจจะยากหรือท้าทายแต่การเลือกที่จะทำอะไรบางอย่างก็ดีกว่าการยอมจำนนต่อสถานการณ์ การเชื่อว่าคุณไม่มีทางเลือกอาจทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ลองฝึกฝนการมองหาทางเลือกในทุกสถานการณ์เริ่มต้น ด้วยการเขียนรายการทางเลือกที่คุณมีออกมาการมองหาทางเลือกจะช่วยให้คุณเห็นว่าคุณมีอำนาจ ในการควบคุมชีวิตของตัวเองมากขึ้น สรุป ความเชื่อผิดๆเหล่านี้สามารถถ่วงชีวิตคุณไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้าได้แต่เมื่อคุณเริ่มต้นทำลายความเชื่อเหล่านั้น คุณจะพบว่าชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ใหม่ๆ จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่การเริ่มต้นทำลายความเชื่อผิดๆวันนี้คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดสู่ชีวิตที่ดีขึ้น